สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาอัปเดตหนึ่งเรื่องครับสำหรับในส่วนของการทำบัตรประชาชนใหม่ ง่ายๆครับใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับ อัปเดตครับทำบัตรประชาชนใหม่ปี สองห้าหกแปด ง่ายๆ ใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับ ทำบัตรประชาชนใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตขั้นตอนง่ายๆ ใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะครับทำบัตรใหม่ บัตรหาย บัตรหมดอายุนะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ บัตรประชาชนนะครับก็คือเป็นบัตรประจำตัวประชาชนที่รัฐออกให้แก่ผู้ที่มีสัญชาติไทย มีอายุนะครับตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง เจ็ดสิบ ปี เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแสดงตนนะครับ เพื่อพิสูจน์แล้วก็ยืนยันบุคคล ให้การติดต่อราชการการขอรับบริการหรือสวัสดิการด้านต่างๆ จากหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งนะครับใช้ประกอบการทำธุรกิจต่างๆ ทำนิติกรรม เช่น การสมัครงาน การขอเปิดบัญชี หรือทำธุรกรรมกับธนาคารเป็นต้นนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะ ก็เป็นนะครับสัญชาติไทย ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปี และก็ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ผู้มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี และผู้ได้รับการยกเว้น จะขอมีบัตรประจำตัวประชาชนได้ ทำบัตรประชาชนใหม่ปี หกแปด นะครับ ต้องทำอย่างไร การทำบัตรประชาชนใหม่ครับ กรณีบัตรประชาชนหมดอายุนะ บัตรประชาชนเดิม กรณีหมดอายุเป็นระยะเวลานานนะครับ จะต้องนำเจ้าบ้านนะครับ หรือว่าบุคคลน่าเชื่อถือมารับรองด้วย การทำบัตรประชาชนนะครับ กรณีหมดอายุไม่เสียค่าใช้จ่าย บัตรแต่อย่างใดนะ สามารถขอทำบัตรใหม่ได้ ก่อนวันหมดอายุภายใน หกสิบ วัน ก่อนวันที่บัตรเดิมจะหมดอายุ และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการทำบัตรแต่อย่างใด หากบัตรเดิมหมดอายุนะครับ เกิน หกสิบ วัน ตั้งแต่วันหมดอายุนะครับ ก็จะเสียค่าปรับ หนึ่งร้อย บาท อ่า นี่ก็เป็น กรณีที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเกิน หกสิบ วันไปนะครับ ทำบัตรประชาชนใหม่กรณีบัตรประชาชนหาย หรือว่าบัตรถูกทำลาย ในปัจจุบันครับไม่จำเป็นต้องแจ้งความสามารถนะครับเข้ามาแจ้งบัตรประชาชนหาย พร้อมทำบัตรใหม่ได้เลยนะครับ แต่ควรรีบไปทำที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานเทศบาล หรือสำนักงานบริการทะเบียนกรมการปกครองนะครับในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ โดยเตรียมเอกสารดังนี้นะครับเอกสารที่มีรูปถ่าย ซึ่งทางราชการเป็นผู้ออกให้ เช่น ใบอนุญาตขับรถ สำเนาทะเบียนนักเรียนนะครับหรือว่าหนังสือเดินทางเป็นต้นนะครับกรณีที่ไม่มีหลักฐานเอกสารนะครับที่ราชการออกให้จะต้องให้นำเจ้าบ้านหรือผู้ที่น่าเชื่อถือเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านมารับรองครับการทำบัตรประชาชนนะครับยื่นคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ ภายในหกสิบวันนะครับนับตั้งแต่วันที่บัตรหายเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทครับหากเกินกำหนดนะจะเสียค่าปรับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับ การทำบัตรประชาชนใหม่ครับกรณีเปลี่ยนชื่อหรือสกุลเมื่อผู้ถือบัตรเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อสกุลนะครับหรือว่าเปลี่ยนชื่อตัวนะครับหรือว่าชื่อสกุล ต้องเปลี่ยนภายในหกสิบวันนับตั้งแต่วันที่แก้ไขชื่อตัว ชื่อสกุลนะครับหรือชื่อตัวแล้วก็ชื่อสกุลในทะเบียนบ้านหากพ้นกำหนดครับก็จะต้องเสียค่าปรับไม่เกินสองร้อยบาทนะครับเอกสารที่ต้องใช้นะครับก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านวงเล็บฉบับเจ้าบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนเดิมที่ต้องการเปลี่ยน หลักฐานการเปลี่ยนชื่อหรือตัวสกุลนะครับแล้วแต่กรณีแล้วก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทนะครับการทำบัตรประชาชนใหม่กรณีขอเปลี่ยนบัตรหรือว่าบัตรชำรุด เอกสารที่ต้องใช้นะครับผมก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนเดิมที่ชำรุดนะครับอันนี้เป็นฉบับจริงนะนะครับ กรณีนะครับไม่ผ่านการเปรียบเทียบภาพใบหน้าหรือว่าลายนิ้วมือนะครับในฐานข้อมูลทะเบียนบัตรให้แสดงหลักฐานเอกสารนะครับที่มีรูปถ่ายนะครับที่ทางราชการออกให้ หรือเอกสารแบบสอบสวนนะครับของเจ้าบ้านหรือว่าบุคคลน่าเชื่อถือแล้วก็มีค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทนะครับหากยื่นขอนะครับมีบัตรใหม่เกินหกสิบวันมีความผิดทางพินัยปรับในอัตราขั้นต่ำห้าสิบบาทแต่ว่าไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้กรณีที่ขอเปลี่ยนบัตรนะครับหรือว่าบัตรชำรุดนะครับ ในกรณีที่ทำบัตรประชาชนใหม่นะกรณีเปลี่ยนที่อยู่ นะครับเอกสารหลักฐานที่ใช้ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนฉบับเดิม มีเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทำบัตรประชาชนใหม่กรณีขอเปลี่ยนคำนำหน้านะครับซึ่งเป็นสรรพนามจากเด็กชายเป็นนายจากเด็กหญิงเป็นนางสาวนะครับ เอกสารหลักฐานที่ใช้ครับผมก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนฉบับเดิม ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ การทำบัตรประชาชนครั้งแรกกรณีเด็กนะครับอายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับก็จะต้องใช้สูติบัตรนะครับอันนี้ฉบับจริงกรณีที่ไม่สามารถตรวจสอบนะครับฐานข้อมูลได้ หากไม่มีนะครับก็สามารถใช้หลักฐานเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นสำเนาทะเบียนนักเรียนนะครับใบสุทธินะครับประกาศนียบัตรหนังสือเดินทางเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นฉบับจริงนะนะครับกรณีที่ไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนผู้ที่ยื่นคำขอเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือแทน การทำบัตรครั้งแรกนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแต่หากพ้นนะครับกำหนดหกสิบวันนับจากวันที่เด็กอายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับก็จะมีค่าปรับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับสถานที่ยื่นขอในกรณีทำบัตรประชาชนใหม่เนี่ยสามารถยื่นขอนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ทุกแห่งทั่วประเทศโดยไม่จำเป็นนะครับต้องกลับไปภูมิลำเนาที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยกรมการปกครองได้จัดทำรูปแบบการทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์วงเล็บระบบออนไลน์สามารถไปทำได้ที่สถานที่ดังนี้นะครับ มีที่กรมปกครองนะครับสำนักบริหารการทะเบียน ที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานเทศบาลทุกแห่งที่มีสำนักทะเบียน สำนักงานเขตทุกแห่งนะครับศูนย์บริการประชาชนนะครับ จี ซี เอส นะครับหรือนะครับจะเป็นศูนย์บริการรวมอำเภอยิ้มนะครับอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยด้วยนะอันนี้ก็เป็น รายละเอียดข้อมูลที่นำมาอัปเดตให้กับนะครับผู้ที่ต้องการนะทำบัตรประชาชนใหม่ซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะครับนะในเรื่องของการทำบัตรใหม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการทำบัตรใหม่เลยนะครับบัตรหายบัตรหมดอายุนะครับผมหรือเขาเรียกว่านะครับต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนคำนำหน้าเหล่านี้นะครับผมก็มีกระบวนการวิธีการดังที่แบ่งปันไปภาพประมาณนี้นะครับผมเอาละข้างหน้านะครับจะมีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์นะครับที่นำมาอัปเดตแบ่งปันสมาชิกทุกท่านก็ติดตามนะครับช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับพิมพ์มาอัปเดตแบ่งปันสอบถามกันได้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ